Genetics วิชา Cell Biology วิชา Histology อยู่ที่จุฬานะครับ แล้วก็จริงๆ ผมทำวิจัยเรื่องพันธุศาสตร์ แล้วก็ภาวะพันธุศาสตร์ของความแก่ครับ ก็เอ่อเรื่องความชราเนี่ย แต่ก่อนคนก็ไม่ค่อยได้สนใจมากนักนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยก็กลายเป็นเรื่องที่สนเอ่อที่โด่งดังขึ้นมา อีกเรื่องหนึ่งคือพอดีขณะที่ตอนนี้คำว่า longevity เนี่ยมันเต็มไปหมดเลยในโซเชียลนะครับ แต่ว่าพอดีที่จุฬาเนี่ยเราเราเราพูดเรื่อง longevity มานานพอสมควรครับ ก็ผมทำหลักสูตรเรื่อง longevity academy นะครับ ชื่อเวลาของจุฬาก็เลยเป็นที่มานะครับที่ได้มีโอกาสเจอเอ่อสนพเจอท่านอาจารย์สมเกียรตินะครับ ก็ได้ได้กราบขอบพระคุณอาจารย์สมเกียรตินะครับที่ให้โอกาสมาพูดวันนี้ วันนี้ผมขออนุญาตแบ่งเป็น สี่ ส่วนนะครับสำหรับเรื่องของ longevity science กับ longevity medicine ก็ตอนนี้ทุกทุกท่านคงจะได้เห็นข่าวเรื่อง longevity เยอะเต็มไปหมดแล้วนะครับ เต็มโซเชียล ผมขออนุญาตเอาอีกแง่มุมหนึ่งนะครับที่ว่ามันมีการใช้แล้วก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์ยังไงบ้างที่ปัจจุบันนี้นะครับมันเป็นผมเรียกว่าเป็นอนาคตที่ไล่ล่าพวกเรานะครับ ผมแบ่งเป็น สี่ ส่วน ส่วนแรกจะเป็นเรื่องของภาพรวมนะครับ ส่วนที่ สอง ผมจะพูดเรื่องของงานวิจัยเรื่องความชรานะครับ จากเรื่องความชราก็เลยนำมาสู่เรื่องของการทำยังไงให้เราแก่ช้าแล้วก็อายุยืนมากขึ้น ส่วนที่ สาม เป็นเรื่องของการที่มีการประยุกต์ใช้ทางคลินิก แล้วก็ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับเราจะเจออะไรกันบ้างในส่วนที่ สี่ ครับ ก็รูปนี้ผมเอามาจากแฮร์ริสันนะครับ edition ล่าสุดนะครับในในใน Harrison Principle of Internal Medicine นะครับในของอายุรศาสตร์เนี่ยครับเขาโชว์รูปนี้ซึ่งผมแอบชอบมากครับ ก็คือว่าตอนนี้มีผู้สูงวัยเนี่ยมากกว่าคนเด็กเกิดใหม่แล้ว แต่ก่อนในโลกใบนี้นะครับในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเนี่ยไม่เคยมีเลยนะครับที่ว่าเด็กเกิดใหม่เนี่ยโดยทั่วไปเด็กเกิดใหม่เนี่ยเยอะกว่าผู้สูงอายุนะครับเพราะผู้สูงอายุมักจะล้มหายตายจากกันไป แต่ตอนนี้ผู้สูงอายุไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เสียชีวิตเร็วครับ แต่ว่าเด็กเกิดใหม่เนี่ยเกิดน้อยลงมากนะครับ ก็เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าคนไม่ค่อยมีเงินเขาก็บอกผมว่าไม่ค่อยอยากจะอยู่ยาวอะครับ ถ้าไม่มีเงินมาก แต่ส่วนใหญ่อาจารย์ทุกท่านในห้องนี้น่าจะมีเงินเยอะนะครับ ก็ทุกคนก็อยากจะแก่ช้าอายุยืนอยากจะอยู่ใช้เงินกันเยอะๆนะครับ ก็เป็นก็เลยทำให้เป็นกระแสขึ้นมานะครับในช่วง สิบ ปีนี้นะครับแฮร์ริสันให้ definition ครับ definition ของความชราเนี่ยนะครับ ถ้าดูในแง่ของ biological นะครับ biological ปัจจุบันเนี่ยเราทราบเรื่องของ aging เอ่อเอ่อเอ่อเรียกว่า hallmark of aging นะครับ เรามี hallmark of aging หรือว่าสาเหตุของความชรานะครับ ซึ่งในแฮร์ริสันเนี่ยมีอยู่ เก้า นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเพิ่มไปเป็นสิบสอง ตัวแล้วนะฮะที่ official แล้วก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบสอง ตัวในเร็วๆนี้นะครับ hallmark of aging เป็น causative เป็นสาเหตุของความชราครับ ณ วันนี้เนี่ยเรารู้สาเหตุของความชราแล้วเนี่ยบริษัทยาต่างๆ พยายามที่จะทำยาเพื่อบล็อก target แต่ละ hallmark นะครับ เพื่อหมายความว่าต่อไปในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะมียาที่ออกมาบล็อก cause of aging ทำให้เราสามารถ delay rate of aging เราวิ่งเข้าสู่ความชราได้ช้าลง แล้วก็ทำให้เราสามารถ มีชีวิตอยู่ได้ยาวขึ้นนะครับ มีเรื่องของ definition อีกด้านหนึงคือเรื่องของ phenotype นะครับ คือพอชราแล้วเนี่ยมันมี prone ที่จะทำให้มีความเสื่อมเกิดโรคต่างๆ ได้มากมาย อีกเรื่องหนึงก็คือเรื่องของความชราเนี่ยเป็น risk factor ที่ very strong นะครับ strong สำหรับการที่จะทำให้เสียชีวิตนะครับในโรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น ซี ดี หรือ non เอ็น ซี ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยงานวิจัยเรื่องความชราก็เลยกลายเป็นเรื่องที่คนสนใจแล้วก็มีมีเป็นมีการพูดถึงอย่างแพร่หลายครับ จากเรื่องความชราเนี่ยมันมีปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าเข้าโซเชียลเข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะเจอคำว่า reverse aging ครับ reverse aging เอ่อเมื่อสมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนก็มีหลักสูตร anti aging เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ แพทยสภาเรายังไม่ได้รับรองนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมัน beyond anti aging แล้วครับ มันมีเรื่อง reverse aging นะครับคำว่า reverse aging เนี่ยครับมันเกิดจากงานวิจัยตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมางานวิจัยประมาณปี สองพัน ถึง สองพันสิบห้า เนี่ยนะครับ มีงานวิจัยเรื่องของความชราเกิดเยอะขึ้นมากนะครับ จนกระทั่ง เรารู้ว่าเราพอเราทราบสาเหตุแล้วเราสามารถชะลอการเกิดความชราได้เนี่ยครับ ก็เลยเกิดคำว่า reverse aging แล้วก็ biohacking biohacking คือการขโมยเวลาชีวิตนะครับ คือการดึงทำให้เราเนี่ยมีเวลามากขึ้นนะครับ คือทำให้เรา อยู่ได้ยืนขึ้นทั้ง health span ทั้ง life span นะครับ ผมชอบรูปนี้ฮะ รูปนี้เป็นรูปที่เดี๋ยวนี้เราพูดถึง health span พูดถึง life span นะครับ เราพูดกันว่า ตอนนี้มนุษย์เราอะ life span ยาวขึ้นนะครับ จากหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า life span เรายาวขึ้น แต่ว่า health span เนี่ยคือ quality of life คือ activity of daily living คือความสามารถในการช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็คุณภาพชีวิตต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าเราต้องอายุยืนแล้วนอนติดเตียงเป็นอัมพาตเป็น stroke หรือว่าเป็นอุบัติเหตุต่างๆ มีทุพพลภาพก็ไม่ดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราเชื่อว่าวิทยาศาสตร์นะครับเป็นสะพานสวรรค์ฮะเป็นสะพานสวรรค์ที่จะเชื่อมให้ health span กับ life span ดีขึ้น ก็วิทยาศาสตร์ก็มีหลายอย่างเลยครับที่มีการพูดถึงนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือเรื่องของของ geroscience นะครับ geroscience คือของ gero คือเรื่องของความชราเนี่ยนะครับ ไม่มั่นใจภาษาไทยสักเท่าไหร่ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ พอดี นั่งไปวันนี้ก็ตื่นเต้นนะครับ พอดีมีอาจารย์ของผมอยู่หลายท่านนะครับ อันนี้ท่านอาจารย์นรินทร์ด้วยนะฮะแบบว่าผู้เชี่ยวชาญ geroscience นะครับก็เป็นการพูดถึงไม่ใช่แต่ของเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับ geroscience เป็นวิทยาศาสตร์ที่พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสรีระของ physiology นอกจากนั้นก็ยังมองไปถึงเรื่องของ economic policy แล้วก็เรื่องของ มนุษยวิทยาว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างไร โลกใบนี้ถ้าสู้ถ้าผู้สูงอายุเยอะครับ ต่อไปเราอาจจะต้องเปลี่ยนเรื่องธุรกิจนะครับ เรื่องของธุรกิจเรื่องของ สังคมการเมืองต่างๆนะครับก็จะเปลี่ยนไปด้วย ผมเอาหน้านี้มาจาก Lancet ครับ ใน Lancet เนี่ยได้พูดเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่ สองพันยี่สิบเอ็ด บอกว่าในอนาคตอันใกล้ครับ แพทย์เรานะครับ กลุ่มโดยเฉพาะของพวกกลุ่มแพทย์นะครับ เราจะต้องมา up skill re skill เรื่องของ longevity longevity medicine ซึ่งแต่ก่อนไม่ได้มีการสอนในโรงเรียนแพทย์ครับ แต่ก่อนในโรงเรียนแพทย์เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึง longevity สักเท่าไหร่ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้เราจะได้รู้จักมันครับ ก็คือตอนนี้นะครับมีการมีความการแพทย์แม่นยำครับ
เดี๋ยวหนูแบบปรับอันนี้ให้มันได้
การแพทย์แม่นยำตอนนี้เนี่ย
อาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกว่าเขามีย้อนหลัง
ทางมหาวิทยาลัยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเราก็พยายามที่จะ upskill reskill ความรู้เรื่องการแพทย์แม่นยำ
อ๋อมีย้อนหลังใช่ไหม ไม่ต้องใช่ ไหม
เรื่อง เอ ไอ ครับตอนนี้ไม่มีfield
แต่แจก
ไหนที่จะบอกว่า เอ ไอ ไม่เกี่ยวข้องแล้วว่าหรือหรือว่าไม่มีความสำคัญนะครับ
ตกลงคืออัดไม่อัด
อีกเรื่องนึงคือ longevity science นะครับ คือวิทยาศาสตร์ของความความชราป้องกันไม่ให้เกิดแก่ชาอายุยืนสามเรื่องนี้นะครับจะเป็น
ที่มันเป็น เอาไว้อัดมะเร็ง